ปฏิบัติหน้าที่หรือพักผ่อนอะไรก็ตามทีขอให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข2 วัน 3 วันอะไรก็ว่าไป ขอให้ท่านคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้บุญแห่งข้าพเจ้าจงเป็นของท่านจงเป็นแก่ท่าน ครูต่อหากท่านคิดหลอกลวงข้าพเจ้าขอให้บุญแห่งข้าพเจ้าจงเป็นไฟกรด เป็นกำแพงแก้วคุ้มครองตัวข้าพเจ้ารอบล้อมตัวข้าพเจ้าไว้
สรุปในช่วงนี้ราศีไหนจะต้องระวังเจอผีเจอของเจอไสยศาสตร์มีโอกาสเข้าตัวได้ง่ายได้แก่ราศี
ของเข้าตัวการทำของใส่อย่างแรกอย่าไปเกี่ยวข้องข้องแวะ โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์กุมเวลานี้เนี่ยราหูทับสิงห์ เล็งกุม เมื่อเราไปอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะเราก็จะถลำเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครถูกของแล้วคิดไปทำแก้หรือไปหาครูบาอาจารย์นะครับระวังอย่างเช่น
น้องภูมิอยู่บ้านคนเดียว ดูเรื่องผี แล้วเชื่อด้วยโอ้พระเจ้า มาหลอกลุงใหญ่ดีไม่ได้ เอาแบบผีสาวๆหน่อย เอาเลือกสวยๆหน่อย ก็ ดูลุงเล็กดีกว่า อันนี้ชีวิตแท้ๆเลย ชีวิตประจำวันลุงใหญ่จะเป็นเช่นนี้เองนี่รถลุงใหญ่ สวยไหมรถลุงใหญ่ สุดยอด นี่รถลุงเล็กรถลุงเล็ก กำลังจะซิ่ง แจ๋วจริง <laughs> สนุกสนุก จะแต่งรถ แล้วจะขี่ไปไหนจะขี่ไปจังหวัดอะไรนะ
สุราษฎร์
ก็จะขี่ไปสุราษฎร์ก่อนตาย <laughs> ลุงเล็กขี่คันนี้นะ ลุงใหญ่ขี่โซนิกตาม ดูที่ใครจะรอใคร ไปด้วย
เคยไปพัทยามาแล้ว
ท่านแน่ คุยด้วยนะเคยไปพัทยาแล้วไอ้คันนี้ คราวนี้ไปสุราษฎร์เจอฝนไปพัทยาไม่เจอฝน แต่พัทยาขี่ยากมาก ช่วงผ่านกรุงเทพ
ข้ามแพไป
ก่อนข้ามแพที่พระประแดง ไปทั้งหมดกี่คัน
มาวันนั้นไปประมาณ เกือบ10 คันนะ
แต่คนบ้าทั้งนั้น <laughs> ไปกับ น้าเหลิมสมุทรปราการ คลาสสิก น้าเหลิมน้าป้อม ของเขิน เที่ยวนี้ถ้าลุงใหญ่ไม่ตายลุงใหญ่จะขี่ ตามลุงเล็ก เดี๋ยวดูอีกทีเอารถคันไหน
ซาเล้งไปเลยเผื่อคันนี้เสียได้ยกขึ้น
ซาเล้งไหนในร่างแดด ไม่เสียอยู่แล้วเปลี่ยนเอาเครื่องตัวใหญ่นุ่นใส่จะเสียได้ไง ยังไงยังไงคันนี้นะก็ยังดีกับคันนี้แหละ ดีกับคันนี้ ถ้าขี่คันนี้แล้วลากเทเลอร์ไปด้วยนะ ขี่ เขาเรียกอะไร คันนั้นรถอะไรนะ ชาลี นึกไม่ออกลุงใหญ่เคยชอบนะ อดีตเคยชอบชาลี ถ้าขี่ชาลีแล้วลากเทเลอร์นะเทเลอร์นี่เดี๋ยวให้ดู ทำไว้แล้วใช้ไป4 ที แล้วก็มาแขวน เทเลอร์ ลากเทเลอร์ไปด้วย ลุงใหญ่ไม่ไปด้วยขี้เกียจรอร้อน แต่ทางสุราษฎร์น่าไปเพราะว่า ถนนมันพื้นๆน่ะไม่มี ถนนดี ขี่สนุก สู้ไปน้ำตกขาอ่อนก็สนุก เปลี่ยนสีพ่นสี ไม่รู้จะทำตรงไหนก่อน ทำเสร็จแล้วก็ เอาไปขี่สักสองงานสามงาน แล้วก็เอามาจอดให้พังอย่างเก่า <laughs> เอาแน่เที่ยวนี้สุราษฎร์ ลุงเล็กแกรวยนะเนี่ยรถยนต์แกก็มีเนี่ยเห็นไหม แกก็ไม่ขี่ เนี่ยตึกเนี่ยแถวเนี้ยของแกทั้งนั้นต้อง 3-4 ห้อง มีเงินเป็น10 ล้าน แต่ดูชีวิตแกเลย ลุงใหญ่มีเงินแค่10,000 กว่าบาท ขี่คันนี้ไปดีกว่า ไปช่วยผู้ประสบภัยไปเรื่อย รถลุงใหญ่ ไม่ต้องเข้าเกียร์ นู่นรถยนต์ลุงใหญ่จอดอยู่นู่นอีกคันหนึ่งเห็นไหม โอเค ลืมกดไลค์กดแชร์ หิวข้าวเว้ยฮะ 4:30หิวข้าวได้ไงวะเนี่ย กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยทาง คันนี้ดีกว่าเว้ย อย่าลืมกดติดตามครับตัวแดงใต้คลิปนี่แกจอดอย่างเดียว